โรงเรียนบ้านดงบัง ตั้งอยู่หมู่บ้านดงบัง หมู่ที่ 6 ตำบลอูบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนบ้านดงบัง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน โดยแบ่งเป็นสายบริหาร 1 คน สายครูผู้สอน 4 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน และนักเรียนจำนวน 50 คน โรงเรียนบ้านดงบัง นำโดยสิบเอกสมคิด ศรีหาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบัง นางสาวธัญชนก วงศ์วรรณ ครูคศ3นางสาวสุภัตตา ด้วงคำจันทร์ ครูคศ1นางสาวยุวธิดาทองน้อย ครูผู้ช่วย นางสาวหทัยชนก วรรณคำ พนักงานราชการ นางสาวกฤษณา ดอนหมื่นศรี ครูธุรการ นายกุหลาบบรรเทา นักการภารโรง 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดการประชุมครู วางแผนการปฏิบัติงาน การจัดทำแผนสถานศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำสื่อการสอน การทำกิจกรรมต่างๆในชั้นเรียน การนิเทศติดตาม รวมทั้งการยกผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยมีการจัดห้องเรียนให้น่าเรียนรู้ ตามนโยบายโรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประชุมเตรียมความพร้อม มีการวางแผนปฏิบัติงาน ตระหนักในหน้าที่ของครู เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา มีการสนับสนุนทุนการศึกษากับหน่วยงานอื่นๆ และมีระบบการช่วยเหลือนักเรียนโดยการคัดกรองและออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคาร สถานที่ของโรงเรียน รวมทั้งปรับปรุงห้องเรียน และสื่อการเรียนการสอนให้เกิดผลสัมฤทธิ์แก่ผู้เรียนสูงสุด 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการร่วมงานกับชุมชน ร่วมงานประเพณีท้องถิ่น งานที่ชุมชนขอความร่วมมือกับทางโรงเรียน และนำนักเรียนไปทำบุญที่วัดทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ รวมทั้งมีการออกเยี่ยมบ้านให้กำลังใจครอบครัวนักเรียนที่กักตัวและติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการอบรมพัฒนาครูและวิชาชีพ โดยร่วมกับกลุ่มโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเอง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับผู้เรียนมากที่สุด